สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีปี 61 กันนะครับซึ่งเป็นข้อสอบจริงที่นักเรียนเนี่ยได้ไปสอบมาเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2561 ที่ผ่านมานี่เอง โอเคครูฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube ของครูหน่อยนะครับครูตั้งใจทำมากเลยเนี่ยตั้งใจทำเฉลยให้ฟรีเลยฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Chem Care ของครูหน่อยนะครับ CHEM วรรค CARE หรือผ่านทาง FanPage Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งแล้วนักเรียนจะเจอคำตอบครับโอเควันนี้เป็นคิวของข้อที่ 10 นะเกี่ยวข้องกับอะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ สำหรับข้อที่ 10 นะก็จะเกี่ยวกับสมบัติของ ตารางธาตุเหมือนเดิมนะมาดูครับ ธาตุ M มีเลขอะตอมเท่ากับ37เนี่ยเลขอะตอมเราสามารถบอกถึงหมู่บอกถึงคาบได้นะ สมการเคมีแสดงปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุหรือสารประกอบของ M คือข้อใด งั้นเราจะทราบได้อย่างไรว่า M ธาตุ M หรือสารประกอบ M มันจะมี สมการได้อย่างไรบ้างนั้นแสดงว่าเราต้องมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ M ก่อนถูกไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ M ก็ M ของเราเท่ากับ37ใช่ไหมเวลาเราจัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะได้เป็น2เนี่ยครูจะยากกับบวกเลขนี่แหละ 2 8 นะครับ แม็กซิมัมสุดของ ระดับพลังงานที่3คือ18เป็น28แล้ว ฟึบอ่ะช่วยครูบวกหน่อยว่าได้เท่าไหร่ละ เป็น10 28 29 30 31 32 33 34 35 36โอเคแสดงว่าขาดอีกหนึ่งครับ เป็น37สิ่งที่เราทราบนะครับก็คือแสดงว่ามันอยู่หมู่ 1A นะครับ คาบ อยู่หมู่ 1A คาบ 1 2 3 4 5 หมู่ 1A คาบ5นะครับคาบ5โอเคตอนนี้เราทราบแล้วว่ามันอยู่หมู่1แล้วปกติหมู่1อ่ะ มันเกิดปฏิกิริยาอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ ปฏิกิริยานะครับปฏิกิริยาของ หมู่1ตัวอย่างเช่น มันทำปฏิกิริยากับน้ำได้ถูกไหม ทำปฏิกิริยากับ น้ำได้ถูกไหมครับมันทำปฏิกิริยากับน้ำได้มันทำปฏิกิริยากับอะไรกับ กรดได้ โอเค เกิดปฏิกิริยาการแทนที่ก็ได้นะ เกิด เกิดการ แทนที่ ก็ได้ เกิดการแทนที่ได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูช้อยกันดีกว่านะครับว่าควรจะตอบข้อไหน เริ่มที่กอไก่ครับกอไก่เนี่ยเขาบอกว่าโลหะ M ของเราอ่ะซึ่งมันเป็นโลหะหมู่ 1A นะตอนนี้เดี๋ยวนะต้องไฮไลท์ไว้ก่อนเดี๋ยวลืมอีก ฟึบอยู่หมู่1คาบ5นะครับ 1A คาบ5ต่อมามาดูต่อครับกอไก่ โลหะ M ทำปฏิกิริยากับน้ำได้เป็น MOH กลายเป็นแก๊สไฮโดรเจนก็ตัวอย่างเช่น โลหะ M ก็อย่างเช่น Na นะ Na ก็บวกกับน้ำก็จะได้เป็น NaOH แสดงว่ากอไก่ถูกต้องเลย เอ้า อะไรเนี่ยข้อนี้ <laughs> เฮ้ยเราเจอคำตอบแล้วครับนักเรียน เฮ้ยมันอยู่ข้อแรกๆเลยอะทำไมคำตอบช่วงนี้มันมาอยู่ข้อแรกๆตลอดเลยข้อนี้คือตอบได้เลยอะครับว่าตอบ กอไก่ครับเพราะว่ามันสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำได้นะครับแล้วก็จะได้เป็น MOH ซึ่งถูกต้องแล้ว แสดงว่าข้ออื่นๆนี้ผิดนะงั้นเรามาดูครับว่าข้ออื่นๆเนี่ยมันผิดตรงไหนบ้างอย่างเช่นขอไข่ M ทำปฏิกิริยากับกรดครับ คำตอบคือถูกต้องนะมันทำปฏิกิริยากับกรดได้ครับแต่ว่าถ้ามันทำปฏิกิริยากับกรดเนี่ยมันจะต้องได้เป็น MCl ถูกไหมไม่ใช่ M ห้อย2อันนี้มันเป็นหมู่2แสดงผิดนะครับขอไข่ผิดนะ คอควายครับ MBr บวกกับโบรมีนมันจะได้เป็น MI บวกกับ แก๊ส โบรมีน เมื่อกี้ครูพูดผิดนะ MBr บวกกับไอโอดีนได้เป็น MI บวกกับแก๊สโบรมีนคำตอบข้อนี้คือผิดเหมือนกันครับ ทำไมถึงผิดเพราะว่านี่ดูนะครับอันนี้คือหมู่7อันนี้ก็คือหมู่7ใช่ไหมเดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะครับหมู่7ก็คือเริ่มจาก F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน นะครับหลักการก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างอ่ะไม่สามารถไปแทนที่ตัวข้างบนได้ครับอย่างเช่นไอโอดีนจะมาแทนโบรมีนข้อนี้ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับแต่ตัวข้างบนฟลูออรีนมาแทนที่คลอรีนได้แทนที่โบรมีนได้แทนที่ไอโอดีนได้นะครับดังนั้นข้อนี้นะครับมันจึงไม่เกิดขึ้นนะครับจากล่างขึ้นบนเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้แต่ถ้าจากบนลงล่างอ่ะเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับเพราะดูจากค่า En นั่นเองนะครับดังนั้นผิดนะ ต่อมาครับข้ององูครับข้ององูเขาบอก M2SO4 บวก BaCl2 ไม่เกิดปฏิกิริยานี่คือผิดนะครับมันก็คือเกิดปฏิกิริยาปกติได้เลยนะครับก็ลองยกตัวอย่างเป็นสารประกอบพวกหมู่หนึ่งดูอย่างเช่น Na2SO4 เกิดปฏิกิริยากับแบเรียมคลอไรด์มันเกิดนะปกติมันเกิดนะครับดังนั้นข้ององูก็ผิดโอเคคำตอบของข้อนี้นะครับเราสามารถตอบได้เลยครับว่าตอบกอไก่ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย